ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่ของเรา บรูซ นี่คือเกาะที่คุณเคยพูดถึงใช่ไหม ใช่แล้วที่รัก ตอนนี้มันอาจจะดูรกร้างไปหน่อย แต่เราจะซ่อมแซมมันด้วยกันนะ ว้าว เกาะแห่งนี้ใหญ่กว่าเกาะเดิมของเราเยอะเลย ผมอยากจะออกสำรวจเกาะมากเลย ฉันขอแค่ว่าที่นี่จะไม่มีภูเขาไฟระเบิดก็เท่านั้น พ่อคะ เราจะอาศัยอยู่ที่นี่กันนานไหม เผ่าของเราอยู่ที่ไหนกันคะ ลิซซี่ลูกรัก คืนนี้ภูเขาไฟระเบิดนั้นเต็มไปด้วยความโกลาหลมากมาย ผู้คนต่างล่องเรือออกไปคนละทิศละทาง เราจะหาพวกเขาพบใช่ไหมคะ แน่นอนอยู่แล้ว เราจะตั้งรกรากที่นี่แล้วออกไปตามหาพวกเขา ฉันเห็นบ้านเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย เรามารวบรวมหญ้าและกิ่งไม้เพื่อขยายบ้านให้ใหญ่ขึ้นกันเถอะ เป็นความคิดที่ดีนะ เอวา เรามาเริ่มต้นด้วยการเก็บหญ้ากันเถอะ เยี่ยม คุณเรียนรู้เร็วมากเลย คุณจะต้องใช้พลังงานเพื่อทำงาน แต่ของขวัญและอาหารจะช่วยฟื้นพลังให้ เก็บผลเบอร์รี่เพื่อฟื้นพลังงานของเรา เบอร์รี่จะออกผลเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นคุณควรตัดพุ่มไม้เพื่อให้ได้กิ่งไม้มาด้วย หญ้าและกิ่งไม้ครบแล้ว เราจะมาอัปเดตบ้านกัน ว้าว ยิ่งเรามีบ้านหลังใหญ่ขึ้น ครอบครัวก็จะมีพลังงานมากขึ้นด้วย คุณสามารถปรุงอาหารได้เพื่อให้ได้พลังงานยิ่งขึ้นไปอีก รับเตาไฟจากร้านค้าและวางบนแผนที่ เยี่ยมเลย ฉันอดใจรอที่จะเริ่มปรุงอาหารไม่ไหวแล้ว มาช่วยกันเก็บหัวผักกันเถอะ หัวผักเนี้ยอร่อยมากเลยนะ เราต้องใช้ท่อนไม้เพื่อก่อไฟ คุณช่วยตัดต้นไม้ที่อยู่ตรงนั้นได้ไหม ไชโย ตอนนี้ก็มาปรุงอาหารกลางวันกันดีกว่า แตะที่เตาไฟแล้วเลือกสูตรอาหารและลากไปยังแถวอาหาร หัวผักกำลังถูกปรุงอยู่ แต่เรายังไม่มีโต๊ะเลยนะ หนูเห็นหินก้อนใหญ่อยู่ใกล้ๆ ที่เราสามารถใช้ได้ อี ฝุ่นเต็มไปหมด และที่โต๊ะ แตะที่โต๊ะ และใช้ไอเทมเพื่อทำความสะอาด ดูสิ เหมือนใหม่เลย จะว่าไป แล้วเมื่อไหร่หัวผักจะสุกกันล่ะ คุณนี่หิวอยู่เสมอเลยนะ หากคุณไม่ต้องการที่จะรอ คุณสามารถเร่งความเร็วได้ด้วยทับทิมเวทมนต์ ไม่ล่ะ ฉันจะรอ หนูสามารถเร่งความเร็วได้ด้วยทับทิมของหนูเอง อืม หนูวางหมูออมสินของหนูไว้ที่ไหนล่ะเนี่ย ทุกคนมาเร็ว อาหารกลางวันพร้อมแล้ว อร่อยจัง ขอบคุณค่ะคุณแม่ อร่อยมากเลย ฉันรู้สึกมีแรงพอที่จะเคลื่อนภูเขาได้เลยล่ะ เก็บภูเขาไว้ก่อนนะคะ ทำไมคุณไม่ลองย้ายหินก้อนนี้ก่อนที่จะมีคนมาสะดุดล่ะ วู้ หินก้อนใหญ่มากเลย ต้องทุบตั้งหลายครั้งกว่าหินจะแตก คุณเห็นฉันทุบหินนั่นไหม อาหารดีๆก็ทำให้ได้ผลดีอย่างนี้แหละ ถึงแม้นี่จะไม่ใช่บ้านที่สะดวกสบายที่สุด แต่อย่างน้อยเราทุกคนก็อยู่ร่วมกันได้ หวังว่าลมจะไม่แรงเกินไปนะ ไม่งั้นบ้านเราคงถูกพัดปลิวหายไปแน่ หากฉันมีเชือกป่านแล้วก็ ฉันคงเสริมกำแพงให้แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ได้ คุณต้องการเชือกป่านหรอ หากฉันมีหูกทอผ้าแล้วก็ ฉันทำเชือกป่านให้คุณได้นะ ที่รัก หูกทอผ้าพร้อมแล้ว ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ฉันสามารถใช้หญ้าเพื่อถักเป็นเชือกป่านได้แล้ว เหนื่อยกับการรอไหมคะ ฉันคิดว่าคุณคงจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับเชือกป่านพวกนั้น เร่งความเร็วด้วยทับทิมเลยสิ คุณจะต้องใช้เชือกป่านมากกว่านี้เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ ขอให้โชคดี ที่รัก เชือกป่านของคุณพร้อมแล้วค่ะ เยี่ยม ได้เวลาต่อเติมบ้านแล้ว ว้าว มือเปล่าอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้มากหรอก เราจำเป็นต้องสร้างโรงเครื่องโม่หิน